เอาละครับ สวัสดีครับผม คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเติมเงินบาทเข้ามาในแอป Bitkub นะครับ การเติมเงินบาทเข้ามาในแอป Bitkub นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินบาทนะฮะ เราก็จะทำการฝากเงินบาทเข้ามา เพื่อใช้ในการซื้อขาย Cryptocurrency ในการเทรด Cryptocurrency นะครับ อันดับแรกเลยฮะ เราต้อง เค วาย ซี ให้ผ่านก่อนครับ แล้วก็ทำการผูก Book Bank ครับผม ก็ในสำหรับแอป Bitkub นะฮะ ให้เพื่อนๆมองไปที่มุมขวามือข้างล่างตรงนี้ครับนี่ มันจะเป็นรูปคนอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยครับผมเนี่ยมันจะเป็นรูปคนอยู่ตรงนี้ มุมขวามือข้างล่างแล้วตรง setting ว่าง่ายๆเหรออ่าตรง setting อยู่ตรง setting ทีนี้ ทีนี้เราก็ทำการกดเข้าไปที่ setting ครับผมมากดเข้าไปที่ setting ทำการกดเข้าไปที่ setting นะฮะ แล้วมันจะมีอ่าบัญชีธนาคารครับนี่ฮะ ให้เราผูก Book Bank ก่อนนะฮะ นี่ครับ แล้วมันจะมีคำว่า พอกดเข้าไปที่ setting กดไปที่บัญชีธนาคาร มันจะมีคำว่าเพิ่มบัญชีธนาคารครับผม ให้เรากดไปที่คำว่าเพิ่มบัญชีธนาคารครับ หลังจากนั้นนะฮะ มันจะมีสามเหลี่ยมตรงนี้ให้เรากดไปครับ มันจะมีธนาคารให้เลือกเป็นสิบสิบธนาคารเลยครับ กรุงศรี กรุงไทย กรุงเทพ ไทยพาณิชย์ เราก็เลือก สมมุติเราเลือกเป็นไทยพาณิชย์ เราก็ใส่ชื่อสาขา เปิดหน้าสมุด Book Bank เราฮะ ใส่ชื่อสาขา อันนี้ก็จะเป็นชื่อ ชื่อเราในหน้าสมุด Book Bank ครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขที่บัญชีธนาคารครับผม หลังจากนั้นนะฮะ ก็ทำการอัปโหลดครับ อัปโหลดขึ้นไป ถ่ายรูปหน้าสมุด Book Bank นะฮะ อัปโหลดขึ้นมาที่แอป Bitkub นะครับ แล้วกดที่คำว่ายืนยันครับผม อ่า เสร็จแล้วทีนี้เราก็เข้าไปที่แอป Bitkub นะฮะ แอป Bitkub เราก็จะเข้ามาที่คำว่า Wallet ตรงนี้ครับ แล้วก็เล็งไปที่เงินบาทตรงนี้ฮะ แล้วกดไปที่คำว่าฝากครับผม พอกดไปที่คำว่าฝากเสร็จปุ๊บ อ่า เราก็สี่ช่องนี้ติ๊กให้หมดฮะ ย้ำนะครับ คุณใช้ชื่อคุณเป็น สมมุติว่าคุณใช้กสิกรชื่อนาย เอ็กซ์ หกเก้า อย่างเงี้ย ตอนฝากคุณก็ต้องฝากจากบัญชีนั้นนะฮะ ไม่ใช่ว่าใช้ชื่อผูก Book Bank เป็น เอ็กซ์ หกเก้า เป็นชื่อคุณ แต่ตอนเติมเงินเข้ามาดันโอนจากบัญชีธนาคารของน้อง มันอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ทีนี้อันนี้จะเป็นระบบ คิว อาร์ Code ครับผม อ่า เราก็เลือกระบบ คิว อาร์ Code ฮะ โอนโดยใช้ระบบ คิว อาร์ Code ครับ สามเหลี่ยมตรงนี้ก็มีให้เลือกหลายระบบครับ แต่ผมแนะนำเป็น คิว อาร์ Code นะฮะ สะดวกที่สุดละ ทีนี้เราก็ติ๊กครับผม อ่า ติ๊ก ติ๊ก ติ๊กเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ พอเราติ๊กเสร็จหมดแล้ว ก็ใส่จำนวนเงินฮะ อ่า นี่ครับผมติ๊กหมดแล้วเนาะ เสร็จแล้วทีนี้ผมก็จะใส่จำนวนเงินตรงนี้ ห้าพัน บาท อ่า นี่ฮะ หลังจากนั้นครับก็กดคำว่า ยืนยันการฝากครับผม อ่า ใส่จำนวนเงินติ๊กหมดทั้งสี่ช่อง แล้วเราก็ไปเปิดแอปกสิกรครับ พอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการเปิด แอปกสิกร มันก็จะได้ คิว อาร์ code นี้มาครับ อ่า ใน Bitkub นะ ใน Bitkub มันจะได้ คิว อาร์ code นี้ หลังจากนั้นครับ เราก็ไปเข้าแอปกสิกรครับ แล้วก็สแกน เราสามารถดาวน์โหลดได้นะฮะ ไอเนี่ย ไอ คิว อาร์ code ที่เขาให้มา มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ฮะ พอดาวน์โหลดแล้วมันจะเก็บไว้ในเกอรี่เราครับ แล้วพอเราไปเปิดแอปกสิกรเราก็เอารูปนี้ไปก็ได้ หรือเราจะแคปหน้าจอก็ได้ครับผม เนี่ยฮะ วิธีเติมเงินบาทเข้า Bitkub ง่ายมาก แต่ขอเพียงแค่ไปผูก Book Bank ก่อนนะฮะ ไปผูก Book Bank ใน Setting ก่อนนะครับ อ่า ไปที่ Setting ผูกบัญชีธนาคารก่อนนะครับ อย่าลืมฮะ แล้วค่อยเติมเงินเข้ามาใน Bitkub ครับผม เติมเงินก็ไม่ยากครับ อย่างที่ผมบอก เข้า Bitkub เข้า Bitkub พอผูก Book Bank เสร็จเข้า Bitkub ปุ๊บ กดฝาก กดฝากเสร็จปุ๊บ อ่า ใส่จำนวนเงิน ติ๊กไอ้สี่ช่องนี้ แค่นั้น ติ๊กสี่ช่องนี้ใส่จำนวนเงิน กดปุ่มนี้ก็ได้ คิว อาร์ code มาแล้ว เพราะเราใช้ระบบโอนแบบ คิว อาร์ code ครับผม ง่ายๆครับ หลังจากนั้นฮะ ก็ทำการซื้อขายฝากถอน Cryptocurrency ได้เลยครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาสอนใช้งานซื้อขายฝากถอน Cryptocurrency ครับผม โอเคฮะ คลิปนี้ก็ตัดแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ